เรื่องผีผี เรื่อง 12 ราศีผีล่าคน ประพันธ์โดย พูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดเรื่องต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่ 21 ตอนอวสาน โยมคิดหรือว่าการฆ่าคือการสิ้นสุดแห่งความแค้น หลวงพ่อจักรวาลถามผีร้ายที่ยังคงจ้องทุกคนด้วยสายตาแดงก่ำซึ่งมันมองท่านด้วยความอาฆาตมาตร้าย ใช่ ตายให้หมดแล้ว ฉันจะยุติความแค้น พวกแกจะต้องตาย <laughs> เท่ากับว่าเป็นการเพิ่มบาปให้กับตัวเองนะ ถ้าโยมเปลี่ยนใจตอนนี้ กรรมจะหยุดลง เพียงเท่านี้ หยุด หลวงพ่อไม่ต้องโน้มน้าวใจฉัน เพื่อให้ตัวเองรอดพ้นจากความตาย ยังไงเสีย พวกแกก็จะต้องตาย และตายสถานเดียวเท่านั้น ผีแอนนาพูดจบก็ยกเท้าใหญ่มโหฬารขึ้นมาทันที แล้วทำท่าจะกระทืบใส่ทุกคน แต่แล้วก็ต้องชะงัก เมื่อหลวงพ่อจักรวาลและมังกรสวดมนต์โดยพร้อมเพรียงกัน อย่านะ อย่าสวด ฉันปวดหัวจนแทบจะระเบิดอยู่แล้ว นางผีร้ายกรีดเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด แล้วยกมือขนาดใหญ่ขึ้นกุมหัวของมัน จากนั้นก็ส่ายไปมา ท่าทางเต็มไปด้วยความทรมาน ฉันไม่ไหวแล้ว ปวดหัวมาก โอ๊ย หยุด หยุดนะ นางผีร้ายยังคงร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดเช่นเดิม ทุกคนพากันมองหน้ากันด้วยความเวทนา แม้ว่ามันจะร้ายกาจสักเพียงใด แต่ก็ไม่เคยคิดที่จะอาฆาตเหมือนที่มันเคยกระทำกับพวกของตน น่าเวทนาจริงๆ นี่แหละผลของความอาฆาตพยาบาท เป็นสิ่งที่ไม่ดีกับตัวเอง กลุ่มที่อยู่ใกล้กับผีร้ายได้เอ่ยขึ้น ซึ่งก็ทำให้มันหันหน้ามามอง แล้วทำตาวาวใส่ จากนั้นก็ตวัดมือสุดแรง จนเกิดเป็นลมโถมใส่ทุกคน แล้วล้มระเนระนาด ฮะ มันยังมีฤทธิ์อีกหรือ น่ากลัวมาก มีนาเงยหน้าขึ้นมามอง แล้วไอติดต่อกันหลายครั้ง เพราะเจ็บยอกที่อกจากฤทธิ์ของนางผีร้ายที่กระทำอย่างไม่เกรงกลัวต่อบาปกรรม ไม่ต้องพูดดีหรอกนางมีนา แกตัวสำคัญที่ทำให้ฉันต้องเป็นอย่างนี้ แกน่ะสมควรที่จะเสียชีวิตเป็นคนแรกด้วยซ้ำไป มันยังคงอาฆาตมีนาเช่นเดิม ซึ่งก็ทำให้สาวใหญ่ใจหาย แล้วขยับเข้าไปรวมกลุ่มกับทุกคน หลวงพ่อจักรวาล ถอนใจเบาๆกับความอาฆาตของนางผีร้าย ปลงบ้างเสียเถอะโยม หลวงพ่อก็เลวเช่นกัน เมื่อก่อนตอนเป็นฆราวาสท่านเป็นโจรจี้ปล้นทำให้ฉันได้รับความเดือดร้อน แม้ว่าท่านจะแบ่งเงินบางส่วนไปให้คนจนก็ตามที แต่ไม่นึกถึงคนที่ถูกปล้นว่าจะเป็นยังไง หากว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้โยมเครียดแค้น เอาเถิด โยมจัดการอาตมาซะ แน่นอน แล้วไม่ต้องร้องห้ามด้วยนะ พวกแกได้ตายเรียงตัว สมความปรารถนาแน่ แกไหนพึกเป็นตัวการใหญ่ ขับรถชนฉันจนตาย นางผีชี้นิ้วไปที่พฤกบัดนี้สะดุ้งหน้าซีด แล้วใส่หน้าไปมา ไม่จริง ผมไม่ได้ชนคุณเลยนะ ถ้าชนก็ต้องเห็นสิ <laughs> แกชน แต่ไม่เห็นฉันต่างหาก เพราะฉันตกไปในน้ำ แต่คนตัวต้นเหตุจริงๆ คือ ไอ้มังกรนั่นไง คราวนี้มันหันมาเล่นงานมังกรที่ยังคงทำหน้าเหลือหรา เพราะรู้ว่าไม่เคยทำร้ายผีแอนนาเลย ผมทำอะไรคุณ ผมไม่เคยรู้จักคุณด้วยซ้ำไป มันเป็นการกระทำที่ตกทอดกันมา แกนายมังกรขับรถชนท้ายนายพึก แล้วรถนายพึกก็ชนฉันจนตกน้ำและเสียชีวิตไง ผมไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษด้วยนะครับ คราวนี้มังกร รู้แล้วว่าทำไมผีแอนนาจึงตามจองล้างจองผลาญเขาถึงได้ขนาดนี้ เพราะเขาขับรถชนท้ายรถแท็กซี่ของพฤกนั่นเอง ขอโทษแล้วมันจะได้อะไร แกมันเลว สมควรที่จะเสียชีวิต พวกเราไม่มีเจตนาที่จะทำให้คุณตายเลยนะ เมถุนยกมือไหว้นางผีแอนนาที่ยังคงรวบรวมฤทธิ์ที่จะเล่นงานทุกคนให้มุ้ยมอดตามกัน มันจึงหันหน้ามามองเขาจนตาลุกวาว แล้วมีเปลวไฟพุ่งออกมา เมถุนแกไม่ควรเข้ามาในชีวิตฉันเลยทำให้พบกับความย่อยยับ มันกรีดเสียงร้องอีกครั้ง แล้วสะบัดมือเต็มแรง จนร่างเขากระเด็น โอ้ย คุณเมถุนเป็นยังไงบ้างคะ กรกฎที่เคยหลอกผีไอ้อันจนหลงรักหัวปากหัวปั๊มเข้าไปประคองเมถุนให้ลุกขึ้น ซึ่งก็ทำให้ผีแอนนาโกรธจนตะบัดมือทั้งสองข้างไปมา แล้วกลายเป็นลมที่พัดแรงยิ่งขึ้น จนทุกคนล้มระเนระนาด นางกรกฎแกก็เหมือนกัน ทำน้องฉันเสียชีวิต แกก็จะต้องเสียชีวิตตามไอ้อั้นด้วยไง ผีแอนนาอาฆาตหญิงสาวแล้วถามผีน้องชาย ไอ้อั้นว่าไง ผีแอนนาอาฆาตหญิงสาวแล้วถามผีน้องชาย ซึ่งอยู่ในตัวของมัน ครู่หนึ่งใบหน้าของนางผีก็เปลี่ยนเป็นหน้าของผีไอ้อั้นสุดสะพรึงอย่างที่สุด ใช่พี่ มันจะต้องเสียชีวิต <laughs> ผีไอ้อั้นอ้าปากและพ่นไฟออกมาเป็นทางยาว จุดหมายคือร่างของกรกฎที่ยังคงนั่งนิ่งด้วยความตกใจ สิงห์หนุ่มรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างเห็นดังนั้นจึงดึงร่างหญิงสาวให้รอดพ้นจากรัศมีของไฟนรก โดยไฟลูกนั้นพุ่งผ่านใบหน้าไปอย่างฉิดฉิว แล้วเผาต้นไม้ที่อยู่ข้างๆจนใบร่วงโกรน นึกหรือว่าจะพ้นฉันไปได้ ในเมื่อพูดดีๆไม่ฟังกัน พวกเราร่วมกันสวดมนต์เถิด สิงห์หมดความอดทนกับนางผีร้าย จึงบอกเพื่อนร่วมราศีทั้งหมดช่วยกันสวดมนต์เพื่อเล่นงานผีทั้งสองพี่น้อง ที่ตั้งหน้าตั้งตาที่จะเล่นงานพวกเขา ซึ่งก็ทำให้พวกมันโกรธหนักยิ่งขึ้นกว่าเดิม และกระทืบเท้าทั้งสองข้าง ลงกับพื้นดินจนสะเทือนเลือนลั่น <laughs> พวกแกกล้าดีหรือไง งั้นเรามาสู้กัน เร็วครับพวกเราตั้งสติให้มั่น ผนึกกำลังให้เป็นหนึ่งเดียว ตุลาบอกกับทุกคนแล้วนั่งขัดสมาธิทุกคนทำตามโดยหลวงพ่อจักรวาลเป็นผู้นำสวด เสียงสวดมนต์ดังเป็นจังหวะ ซึ่งก็ทำให้นางผีร้ายกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด โอ้ยช่วยด้วย ฉันทนไม่ไหวแล้ว เจ็บปวดเหลือเกิน แม้ว่าเจ็บปวดสักเพียงใด นางผีร้ายยังไม่หยุดที่จะเล่นงานทุกคน มันตะเกียกตะกายลุกขึ้น แล้วเขย่าต้นไม้แรงๆ ทั้งใบ กิ่งก้านร่วงหล่นลงมาใส่ร่างทุกคน พวกแกจะต้องเสียชีวิต อย่าอยู่เลย โอ้ย ปวดแสบปวดร้อนไปหมดแล้วนะ ผีแอนนายังคงร้องด้วยความเจ็บปวด แต่ไม่หยุดเขย่าต้นไม้ ซึ่งกิ่งขนาดใหญ่หักแล้วตกลงมาใส่ศีรษะของพฤศจิกา จนแตกและมีเลือดไหลออกมา โอ้ย หัวฉันแตก อ้าวคุณจิกา ธันวาซึ่งอยู่ใกล้กับหญิงสาวได้เข้ามาช่วยซับเลือดด้วยผ้าเช็ดหน้า ซึ่งก็ทำให้พลังแห่งพระพุทธคุณลดลงไป เพราะขาดกำลังถึงสองคน จึงเปิดช่องทางให้นางผีมันเข้ามาบุกเล่นงาน ทั้งลมและไฟนรกต่างพุ่งเข้าใส่อย่างรุนแรง จนทำให้ทุกคนหลบเป็นพันละวัน บางคนก็ถูกพิษของนางปีศาจเล่นงานจนได้รับบาดเจ็บ แม้แต่หลวงพ่อจักรวาลเองก็ไม่อาจรอดพ้นจากพลังความแค้นของมันไปได้ <laughs> คราวนี้ได้เสียชีวิตสมใจฉันแน่ มันตวัดมือใหญ่ใส่หลวงพ่อจักรวาลที่ยังคงล้มไปนั่งลงกับพื้นและมีเลือดไหลออกจากปาก ก่อนที่มันจะซ้ำก็เกิดพายุพัดอย่างรุนแรงและพัดหัวใหญ่โตของมันลอยขึ้นไปบนฟ้า โอ้ยเกิดอะไรขึ้น นางผีร้ายตกใจเมื่อถูกลมพัดให้ร่างลอยม้วนไปมาบนอากาศซึ่งทุกคนก็มองด้วยความแปลกใจและเกิดคำถามตามมาว่าจากนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้นมาอีกผู้ที่สงบนิ่งกว่าใครและรู้ถึงเหตุการณ์ล่วงหน้ามีเพียงหลวงพ่อจักรวาลเพียงผู้เดียวเท่านั้นท่านยังคงนั่งสงบนิ่งเช่นเดิมครู่หนึ่งปรากฏแสงสว่างจ้าพร้อมกับร่างใครบางคนได้ปรากฏขึ้นทุกคนพากันอ้าปากค้างด้วยความตกใจกับบุรุษร่างใหญ่ในชุดดำใบหน้านิ่งดวงตาคมวาวราวกับเหยี่ยวแต่แฝงความลึกลับเอาไว้จนน่ากลัวเขาเดินช้าๆเข้ามาใกล้ๆทว่าเท้ากลับไม่แตะพื้นลักษณะการเคลื่อนไหวเป็นการลอยเลื่อนมาข้างหน้าอย่างช้าๆนมัสการพระคุณเจ้าเมื่อชายนิรนามหยุดเดินแล้วยืนตรงหน้าของหลวงพ่อจักรวาลซึ่งบัดนี้ท่านยืนขึ้นแล้วยกมือทำความเคารพผู้ที่กล่าวด้วยเสียงทรงอำนาจทุกคนต่างขนลุกเมื่อรู้ว่าบุรุษชุดดำนี้คงไม่ธรรมดาและคิดว่าที่นางผีแอนนาต้องหมุนคว้างอยู่บนอากาศอย่างนั้นคงเป็นเพราะฝีมือของเขาท่านมาเพื่ออะไรหลวงพ่อยังไม่กล้าเอ่ยนามของบุรุษดังกล่าวซึ่งก็ทำให้เขามองทุกคนด้วยสายตาอ่อนโยนทว่าดวงตากลับทรงอำนาจอย่างลึกลับมาเพื่อนำดวงวิญญาณชั่วไปชดใช้กรรมในนรกและมาเพื่อส่งมอบตำแหน่งให้กับผู้ที่สืบทอดหน้าที่ของข้าพเจ้า ถึงเวลาแล้วหรือหลวงพ่อจักรวาลถามผู้มาเยือนที่ยังคงยืนนบนอบอยู่ตรงหน้าใช่พระคุณเจ้ามิอาจหลีกเลี่ยงได้แล้วอ้ายหยุดเดี๋ยวนี้นะฉันจะสลายแล้วจู่ๆเสียงนางผีแอนนาได้ดังขึ้นแล้วร่างใหญ่ของมันก็หมุนเป็นวงกลมแล้วเข้ามาอยู่ตรงหน้าทุกคนพร้อมกันนั้นก็เห็นหน้าผีไอ้อั้นโผล่ออกมาอยู่ที่คอของพี่มันด้วยเมื่อเจ้าทรมานขนาดนี้แล้วคนที่เจ้าคิดจะทำร้ายเขาจะไม่ทรมานหรือชายผู้ทรงอำนาจถามนางผีที่กำลังร่วงลงมาจากอากาศและตกถึงพื้นเสียงสะเทือนเลือนลั่นร่างของมันแทบแหลกแต่พวกมันทำให้ฉันเสียชีวิตนะควรที่จะได้รับการคืนสนองสิมันยังไม่เลิกอาฆาตยังคงจ้องหน้าทุกคนอย่างเครียดแค้นจิตใจเจ้ายังจมอยู่กับความโกรธมันทำให้เจ้าทุกข์ยิ่งขึ้นจงหยุดความรู้สึกดังกล่าวเอาไว้เถิดนะไม่เช่นนั้นเจ้าก็จะทรมานต่อไป แกเป็นใครถึงกล้าสอนฉันอย่างนี้ นางผีปล่อยให้ความโกรธเข้ามาครอบคลุมจิตใจจนไม่สังเกตว่าชายนิรนามเป็นใครซึ่งก็ทำให้หลวงพ่อจักรวาลถึงกับใจไม่ดีจึงตวาดมันด้วยเสียงดังๆโยมช่างไม่รู้อะไรเลยนะ ฉันไม่รู้หรอกนอกจากจะฆ่าพวกแกให้เสียชีวิตไงจิตใจเจ้ายากที่จะขัดเกลาให้ดีงามได้สมควรแล้วที่จะไปในนรกขุมล่างสุดนั่นพร้อมกันนั้นเขาชี้มือไปที่ร่างนางผีแอนนาจนเกิดเป็นแสงสว่างแล้วเป็นเส้นตรงราวกับแสงเลเซอร์แล้วกลายเป็นโซ่เส้นใหญ่มัดมือนางผีร้ายเอาไว้อย่างแน่นหนา มันถึงกับตาเหลือกแล้วสะดุ้งสุดตัวโอ๊ยนี่มันอะไรกันแล้วแกเป็นใครมันถามชายนิรนามที่ยังคงยืนนิ่งอยู่เช่นเดิมขณะที่กลุ่ม12ราศีพากันขนลุกแล้วก้มกราบโดยพร้อมเพรียงกันหยุดก้าวร้าวท่านผู้นำดวงวิญญาณของสัตว์และมนุษย์ลงไปลงโทษในนรกได้แล้วนะ หลวงพ่อจักรวาลได้เผยถึงฐานะที่แท้จริงของชายชุดดำซึ่งก็ทำให้นางผีถึงกับอ้าปากค้างตัวมันสั่นทันทีโอ้จริงหรือฉันกลัวแล้ว มันกลัวท่านพญามัจจุราชจับใจแล้วยกมือไหว้จากนั้นก็ก้มลงกราบครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ท่านพญามัจจุราชกลับมองด้วยสายตาว่างเปล่าเมื่อครู่เจ้ายังอวดดีกับข้าอยู่เลยนะฉันขอโทษฉันผิดไปแล้วยกโทษให้ฉันด้วยเถิดนะนางผีพูดด้วยเสียงสั่นๆพอกับเนื้อตัวแล้วก้มกราบอีกครั้งท่านพญามัจจุราชหัวเราะเบาๆแล้วมองมาที่คน12ราศีที่ยังคงก้มหน้างุดไม่กล้าสบตาผู้ที่เจ้าควรขอโทษคือคนเหล่านั้นและพระคุณเจ้าซึ่งเจ้าจะต้องตกนรกขุมลึกที่สุดที่ทำให้ผู้ที่อยู่ในสมณเพศเลือดตกยางออกฉันกลัวแล้วพวกท่านทั้งหลายฉันขอโทษด้วยเถิดนะมันก้มกราบทุกคนด้วยสายตาวิงวอนซึ่งทุกคนรับไหว้แล้วยกโทษให้กับนางผีจอมอาฆาตมาตร้ายพวกเรายินดีที่จะยกโทษให้แก่คุณแอนนานะครับมังกรเป็นตัวแทนยกโทษให้นางผีร้ายและเห็นว่ามันมีอาการเหมือนร่างจะสลายไปเมื่อท่านพญามัจจุราชกล่าวต่อไปอีกว่าและเจ้าจะมีบาปติดตัวชั่วกับชั่วกันที่บังอาจทำร้ายท่านพญามัจจุราชองค์ใหม่ใคร นางผีถามพลางมองทุกคนด้วยสายตากลัวจนลนลานท่านพญามัจจุราชจึงทำความเคารพหลวงพ่อจักรวาลที่ยังคงยืนสงบนิ่งทุกคนต่างขนลุกซู่และมองท่านด้วยสายตาตกใจนี่คือท่านพญามัจจุราชองค์ใหม่ที่จะสืบทอดตำแหน่งต่อจากข้าโอ้ ยกโทษให้ฉัน นางผีผู้โง่เขลา แล้วเบาปัญญาปล่อยให้ความโกรธมาครอบงำจิตใจด้วยเถิด อย่าลงโทษฉันเลยนะ นางผีร้ายกลัวจนดวงจิตแทบดับสูญ หลวงพ่อจักรวาลยังคงมองมันด้วยสายตาเปี่ยมเมตตา สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ใครทำสิ่งใดไว้ ก็จะได้รับสิ่งนั้นตอบแทนกลับคืนไป อาตมาไม่อาจช่วยเจ้าได้ดอกนะ ฉันไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดแน่ นางผีแอนนาคร่ำครวญด้วยเสียงโหยหวนและกรีดร้องอีกครั้ง เมื่อโซ่ไฟเส้นใหญ่ ในมือท่านพญามัจจุราชดึงร่างของมันให้เคลื่อนไปข้างหน้า และร่างมันล้มลุกคลุกคลานไปตามแรงดึง แล้วค่อยๆจมหายลงไปในพื้นดิน ภาพแห่งความมหัศจรรย์หายไปจากสายตาทุกคน เมื่อผ่านเหตุการณ์สุดสะพรึง ทุกคนมองมาที่หลวงพ่อจักรวาล บัดนี้ท่านนั่งสมาธิด้วยความสงบนิ่ง หลวงพ่อจะทำอย่างไรต่อไป มังกรถาม แต่ท่านไม่ตอบ ยังคงนั่งนิ่งอยู่เช่นเดิม ชายหนุ่มจึงเข้าไปใกล้ๆ เอามืออังใต้จมูก และใบหน้าเขาซีดเผือด เมื่อรู้ว่าท่านไม่มีลมหายใจอีกแล้ว มีอะไรหรือคะคุณมังกร กัญญามาศถาม เมื่อเห็นเขาผิดปกติ ทุกคนก็เข้ามาล้อมรอบร่างของหลวงพ่อด้วยความสงสัย หลวงพ่อท่านมรณภาพแล้วครับ โอ้โห หลวงพ่อ มีนาอุทานด้วยความตกใจพร้อมกับน้ำตาคลอ เมถุนจึงจับมือภรรยาเอาไว้จนแน่น ท่านไปทำหน้าที่ที่สำคัญแล้วนะ เราควรยินดีกับท่านและช่วยกันดูแลในงานสวดอภิธรรมให้ท่านนะ ค่ะ คุณเมถุน และจากนี้ไปจะไม่มีผีร้ายคอยไล่เราอีกแล้ว ธันวากล่าวด้วยเสียงยินดี แต่เราไม่มีหลวงพ่อจักรวาลอีกแล้ว แต่เราจะได้เจอท่านอีกครั้งในวันที่เราสิ้นอายุขัย เมื่อกัญญามาศพูดจบ ทุกคนพร้อมใจกันก้มกราบหลวงพ่อจักรวาล ซึ่งนั่งสมาธิอยู่ในท่าเดิม แต่ว่าไร้สิ้นลมหายใจ จบบริบูรณ์ แอดขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วอย่าลืมติดตามเรื่องต่อไป เรื่อง อสรพิษดำ ขอบคุณค่ะ